สวัสดีจ้า กินข้าวนำกันอีกคือเก่า <coughs> หิวข้าวบ่พี่น้อง เห็นหน้าจอ ไปไสล่ะแมว <laughs> มาจากพี่น้องกินข้าวทรงผมใหม่พี่น้องทรงผมใหม่เท่บ่ไอ้ยะ มาเด้อกินข้าวนำกัน น้องมันซื้อข้าวมาให้หิวข้าวพี่น้องเป็นคือจั่งสิไข้ล่ะพี่น้องสุขภาพก็ได้ มากินมากินข้าวนำกันพี่น้อง แซ่บอยู่ ผมบางเลยพี่น้อง บางบ่ฮู้จั่งใดมันจั่งสิขึ้น <coughs> มันขึ้นอยู่บ่นี่ มันก็เป็นผมเส้นน้อยนะพี่น้อง <coughs> มันบ่ได้หายไปไสดอกบ่ค่อยสำบายเนาะ เป็นจั่งใดดอกร่างกาย <coughs> มันก็เลย นอนพักผ่อน <coughs> อยากจะพี่น้องลืมน่ะ น้องพิเศษ เฮ็ดของมาให้กิน เกรงใจมันคือหยังสิไปมันก็บ่ไป มันจะควบค่ะ อือฮึ ข้างล่างพี่ทำเสร็จแล้วปลูกก็ไว้แล้ว <coughs> เดี๋ยวภาพพี่ดูเอง <coughs> เป็นข้อแห้งไหมพี่น้อง เป็นข้อแห้งๆไอก็ไอแห้งๆ จะมองก็ว่ามันเป็นโรคหัวใจหย่อนนะอาการแบบนี้ เลยเบิ่งหนังเองแน่มันขึ้น มารายการตัวด่วน แม่นี่ก็นำเบิ่งเบิ่งได้ฮอดเที่ยงคืนนั่นล่ะพี่น้อง แม่นี่ก็นอน สุขภาพบ่ค่อยดีปานใด แต่ก็เบิ่งซุมื้อน้องไปไสมาไสเบิ่งเบิดแล้ว เบิ่งตลอดพี่น้อง ไม่ได้สดก็เบิ่งมันจะซื้อแล้วก็บ่ได้เบิ่งหรอกพี่น้องเบิ่งนิดๆหน่อยๆ <coughs> เพราะว่าร่างกายบ่ไหวในช่วงนี้ นอนเดี๋ยวก็ได้อะเรื่องเรื่อง ขอให้เจ้าภาพจงเจริญเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> นี่ อื้อหือ มันมันหล่นนะคะโทษทีขอโทษขอโทษ <coughs> มาเด้อพี่น้องกินข้าวไปวิ่งเก่าๆไหมพี่น้องสนหิวข้าวนะ <coughs> คลิปนี้บ่มีหยังหลายมานั่งกินข้าว มา มาเจอ เจอทรงผมใหม่ อ๋อ พี่น้องไว้ไว้พี่น้อง จำข้าวเรา มากินให้เบิ่งแล้วก็มาเว้า <coughs> ไปหม้องใดก็คนหลาย มื้อนี้คอนเสิร์ตสาวน้อย สมสาวสมรุ่นมื้อแลงยังอยู่เล่นอยู่ใกล้ๆไปบ่ได้บ่มีผู้อยู่ร้านพี่น้องของร้านบ่อยู่ คือเฝ้าร้าน มันเสียดายครับ <coughs> มันไม่ค่อยสำบายเนาะกินข้าวแล้วก็จะไปกินยา คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมแม่นีเด้ออย่าลืมแม่ณี channel ขอบคุณเจ้าภาพกับข้าวน้องมันเฮ็ดมาให้กินซุมื้อ นิสัยดีค่ะ ขอให้น้องมัน <coughs> หาเงินมันมามีคนฮักคนหอมไปไสก็ได้เดินทางก็ตลอดปลอดภัยไปไสมาไสเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องนะคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อจ้าอย่าลืมแม่ณี channel นะ ผู้ใดผ่านมากดไลค์กดแชร์กดติดตามส่งผมใหม่แม่นี บ๊ายบาย เลิกเลย สวัสดีจ้า